สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสน์ศิลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงกราบ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน ทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานแก่รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเพื่อเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว ต่อจากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระปริญญาธรรมเก้าประโยคและพระภิกษุนาคหลวงจำนวนยี่สิบรูปเสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพุ่มเทียนจนครบสองร้อยสามสิบแปดรูปจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมาก จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรที่ระลึกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองและเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสมหามงคลนี้ ด้านหน้าของธนบัตรที่ระลึกพิมพ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์และทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษส่วนด้านหลังพิมพ์พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ประดับดารานพรัตน์ทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษและทรงพระแสงกระบี่ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทพิมพ์บนวัสดุพอลิเมอร์จำนวนพิมพ์สิบล้านฉบับโดยมีขนาดความกว้าง แปดสิบเก้า มิลลิเมตรซึ่งเลขเก้าหมายถึงการครองราชย์ปีที่เก้าและมีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตรมีผลรวมเท่ากับสิบหมายถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีรองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พร้อมด้วยนายกสภามหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะบุคคลผู้ร่วมดำเนินโครงการราชมงคลรัตนโกสินทร์รวมใจสืบสานคุณค่ามรดกผ้าไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหัวโขนหนุมานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมยกดอกลำพูนลายกาบแก้วพิกุลหริภุญชัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพระราชฐานะอัครศาสนูปถัมภกมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงหลักคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศขึ้นเป็นปฐมเทศนา อันยังให้เป็นไปแล้วไม่มีผู้ใดจะคัดค้านได้เลยคือพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพประกอบคติธรรมในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรปฐมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธบริษัททั้งหลายได้นำหลักธรรมคำสอนอันว่าด้วยเรื่องของชีวิตคือหลักสัจศาสตร์สู่การประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์เกื้อกูลต่อหมู่คณะชาติบ้านเมืองสืบไป เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เสนอตอนพระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์เพื่อปวงประชา
พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดที่ทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างเปี่ยมล้นที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร งานด้านหนึ่งที่ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือ งานด้านการแพทย์สาธารณสุขทรงให้การสนับสนุนทั้งการพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคณะรัฐมนตรีจึงมีมติในการเฉลิมพระเกียรติโดยการระดมทุนครั้งใหญ่จัดสร้างโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารรวม ยี่สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทรงเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยภายใต้โครงการกาญจนบารมีเฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ ห้าสิบเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้รวมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงานป้องกันมะเร็ง และเมื่อครั้งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังแล้วเสร็จพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินส่วนที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมื่อครั้งงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดและรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และสถานพยาบาล ยี่สิบเจ็ด แห่งเป็นเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทด้วยทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาพยาบาลสุขภาพร่างกายของประชาชนตลอดจนประสิทธิภาพด้านการให้บริการทางการแพทย์ เฉกเช่นเดียวกันในยามที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ประเทศไทยสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้านโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน ยี่สิบ คันและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ สี่ คันเพื่อลงพื้นที่ค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เสี่ยงควบคู่ไปกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่จะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วแม่นยำและมีความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์สูงสุด โดยรถทุกคันยังสามารถใช้งานด้านสาธารณสุขในการค้นหาผู้ป่วยโรคอื่นๆในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องใช้การวิเคราะห์ด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ และใช้ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีด้วย นอกจากนี้ยังพระราชทานเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆอาทิเครื่องช่วยหายใจเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วหน้ากากอนามัยชุดป้องกันการติดเชื้อโรคหรือ พี พี อี ถุงยางชีพและสิ่งของอื่นๆไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ เช่นเดียวกับเรื่องปากท้องของประสบกนิกรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอาหารพระราชทานพร้อมน้ำดื่มและเจลแอลกอฮอล์ไปมอบแก่ราษฎรที่กักตัวตามชุมชนและในแคมป์ก่อสร้างต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และอีกกลุ่มบุคคลอย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการปฏิบัติหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจและบัตรพระราชทานกำลังใจแก่โรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสนาม สี่สิบเก้า แห่งเพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ทั้งนี้น้ำพระราชหฤทัยยังเผื่อแผ่ไปถึงประชาชนชาวอินเดียโดยได้พระราชทานเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาวิกฤตดังกล่าว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงตระหนักว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขังซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขึ้น โดยทรงเห็นว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์การได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขังเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังที่ควรได้รับเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักมนุษยธรรมโดยเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโครงการระยะที่หนึ่งซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า แห่ง และระยะที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเรือนจำขนาดเล็กจำนวน สิบเก้า แห่ง มีโรงพยาบาลในแต่ละพื้นที่รวมเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการดูแลรักษาผู้ต้องขังทั้งในเรือนจำและที่โรงพยาบาลตลอดจนมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ อสรจ ช่วยงานด้านสาธารณสุขในเรือนจำ ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนกระจายอยู่ในเรือนจำทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ นับเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขอนามัยที่ดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าทีฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานที่สำคัญในพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยหอพระคันธรราช หอพระราชกรมานุสรณ์ หอพระราชพงศานุสรณ์ พระศรีรัตนเจดีย์ หอพระมณเฑียรธรรม และหอศาสตราคม ต่อจากนั้นเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาและทรงถวายพุ่มเทียนแด่พระพุทธสิหิงค์ ณ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เนื่องในโอกาสดังกล่าวด้วย องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Amazing Food Festival สองพันยี่สิบสี่ at เชียงใหม่ วันนี้ที่ศูนย์การค้า Central Festival จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Amazing Food Festival สองพันยี่สิบสี่ at เชียงใหม่ ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางในช่วงนอกฤดูท่องเที่ยว ด้วยการดึงเสน่ห์ของอาหารไทยทั่วทุกภูมิภาค ภายใต้แนวคิด Good Food Good Vibes พร้อมให้ความสำคัญกับความยั่งยืนด้วยการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในงาน โดยรวบรวมร้านอาหารชื่อดังระดับมิชลินไกด์ ร้านอาหารที่กำลังได้รับความนิยม ร้านอาหารร่วมสมัย ร้านสตรีทฟู้ด ร้านอาหารจากภูมิภาคต่างๆ และการออกบูธจำหน่ายสินค้า Art and Craft และบูธจากผู้ประกอบการรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการสาธิตการสอนทำอาหารโดยเชฟที่มีชื่อเสียงและเชฟชุมชนท้องถิ่น การแสดงดนตรีพร้อมทั้งกิจกรรม One Day Trip ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ออนใต้ทำกิจกรรมในชุมชน และเรียนรู้ต้นกำเนิดแหล่งวัตถุดิบด้านอาหารของจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงเยี่ยมชมงานวิจิตรแอทเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสง น้ำพุร้อนสันกำแพง โครงการตามพระราชดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพและสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกกลางบ่อหลุบอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพพร้อมสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน ห้าร้อย ชุด โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานมอบถุงยางชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบรบือ เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ทั้งนี้จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้ปริมาณน้ำเกินความจุอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ เป็นเหตุให้ทำนบดินระบายน้ำล้นพังยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ส่งผลให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยของประชาชน และไหลลงสู่พื้นที่ใน ห้า ตำบลของอำเภอบรบือ ได้แก่ตำบลโนนราศี ตำบลกำพี ตำบลดอนงัว ตำบลบัวมาศ และตำบลหนองม่วงบ้านเรือนประชาชนถูกผลกระทบ ยี่สิบหก ครัวเรือน ถนนถูกตัดขาด สิบแปด สาย พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระคติธรรมแก่พุทธศาสนิกชนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ดิถีอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่สาธุชน จักได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงประถมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง พระธรรมเทศนา ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทรงประกาศ วิถีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปด ที่เรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา หรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ ท่ามกลางสถานการณ์โลกปัจจุบันอันเต็มไปด้วยมิจฉาชีพ มีการฉ้อโกง หลอกลวง ประทุษร้ายกัน ประกอบกับเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มิจฉาชีพ จึงสบช่องทำอันตราย ต่อผู้คนในสังคมทุกระดับ อย่างรวดเร็ว และร้ายแรงมากขึ้น ท่านทั้งหลาย ควรเร่งหันมาศึกษา พิจารณาธรรมะ หมวดอริยมรรค โดยดำเนินไปบนหนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุประการหนึ่ง กล่าวคือ การปลูกฝังสั่งสมให้สมาชิกในสังคม มีค่านิยมในการครองสัมมาอาชีวะ ซึ่งหมายถึง การเลี้ยงชีพชอบ ไว้ให้ได้อย่างมั่นคง ขอให้ช่วยกันเชิดชูสุจริตชน ผู้แสวงหาปัจจัยมาบริโภคโดยชอบ ขอให้งดเว้นการคิดคดโกง หลอกลวง ประจบสอพลอ บีบบังคับขู่เข็น และต่อลาภด้วยลาภ โดยไม่ประกอบด้วยความเพียร ไม่อาศัยกำลังกายและกำลังปัญญาของตน ขอให้หยุดและเลิก กระทำบนพื้นฐานของความโลภที่เกินประมาณ ถึงขั้นทำลายวัฒนธรรม ศีลธรรมอันดีงาม สิ่งแวดล้อมตลอดจนสวัสดิภาพของส่วนรวม อันจัดเข้าข่ายว่าเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้น วันอาสาฬหบูชา นอกจากจะเตือนใจให้รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจ ให้ทุกท่าน ตระหนักแน่วแน่ ในอริยมรรค ข้อสัมมาอาชีวะ เพราะฉะนั้นหากท่านประสงค์ ให้สังคมไทย ร่มเย็นเป็นสุข จงหมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ มีน้ำใจกล้าหาญ ที่จะละทิ้งความเป็นมิจฉาชีพ แล้วสู้อุตสาหะ ประกอบสัมมาชีพด้วยกันทุกคน เพื่อให้ทุกครอบครัวและทุกชุมชน เป็นสถานที่ปลอดจาก ทุจริตชน นับเป็นการเกื้อกูลตนเอง และสรรพชีวิตทั่วหน้า ให้สามารถพ้นจากพยันตราย ให้สมตามความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแท้จริง อันหนึ่ง ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรม จงพลันบังเกิดมี แด่สาธุชนผู้เลี้ยงชีพชอบ โดยทั่วหน้ากัน เทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ